สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VITMIN นะครับ วันนี้ เราก็ มาลองทดสอบอะไรกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะ ทดสอบเกี่ยวกับมนุษย์แกนโลกนะครับ ว่า เขาสามารถอยู่ร่วมกับน้ำได้หรือเปล่านะ ซึ่งคลิปนี้นะครับมันไม่ใช่ไอเดียของผมนะครับมันเป็นไอเดียของช่องต่างประเทศช่องหนึ่งนะครับ เขาทำไว้เนาะก็เลยอยากจะมาลองทำดูนะครับ ก็คือเราจะลองให้ เจ้าตัวนี้นะครับ มนุษย์แกนโลกเนี่ย มาลงน้ำดูสักครั้งนะครับ โดยการ สร้างบล็อกขึ้นมานะครับ ไว้กลางน้ำแบบนี้นะครับ เห็นไหม นี่นะครับบล็อกมันก็จะลอยอยู่บนน้ำแบบนี้นะครับ แล้วก็จะต้องสร้างห่างจากเกาะเนี่ย ค่อนข้างที่จะไกลนะครับ เพื่อไม่ให้มนุษย์แกนโลกเนี่ยวาร์ปไปที่เกาะได้นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาลองปล่อยมนุษย์แกนโลกกันเลยดีกว่านะครับ แล้วเราก็จะทำให้ฝนตกนะครับ โอเค มา <laughs> สนุกราคานี้ นี่คือมนุษย์แกนโลกนะครับ เขาจะไม่ถูกกับฝนแล้วก็น้ำเนาะ คราวนี้ เราจะเปลี่ยนเวลานะครับ ไม่ใช่เปลี่ยนเวลานะ เปลี่ยนสภาพอากาศนะครับ เป็นฝนตกนะครับ เขาก็จะไปไหนไม่ได้นะครับ เขาก็จะอยู่แค่4บล็อกนี้นะครับ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มทุบบล็อกเลยนะครับ ก็ โอเคนะครับ เมื่อกี้เห็นเขาโดดลงไปในน้ำละ ทุบบล็อกนี้ออก <laughs> จะเหลือแค่2บล็อกนะครับ ทุบบล็อกนี้ออก <laughs> ไปไหนไม่ได้ละคราวนี้ <laughs> บล็อกสุดท้ายนะครับ เขาก็จะวาร์ปอยู่แค่บล็อกเดียวนะครับ นี่เห็นไหม ไปไหนไม่ได้ละ ตีเลย <laughs> อ้าว วาร์ปไม่ได้เฉยเลยอะ ไปไหนแล้ว หรือว่าเราอาจจะอยู่ใกล้พื้นนะครับ เขาอาจจะวาร์ปลงไปใต้ดินนะครับ เพราะว่ามันลงมาตรงนี้ นะ แล้วเขาก็อาจจะวาร์ปลงไปข้างล่างนะครับ โอเค เราอาจจะต้องหาจุดที่ มีน้ำลึกกว่านี้นะครับ ผมจะสร้างใหม่นะครับ เอาเป็นที่ราบแล้วก็หน้าน้ำเนาะ จะได้ไม่มีพื้นที่ที่มันเป็นเกาะนะครับ นะ ตอนนี้มีแต่น้ำแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลย ดูซิว่าเขาจะวาร์ปไปไหนได้ <laughs> แกล้งมนุษย์แกนโลกนะครับ <laughs> โอเค ปล่อยนะครับ แล้วเราก็ปรับเวลา ฝนตก เขาก็ไปไหนไม่ได้นะครับ ก็อยู่แค่ 4บล็อกนี้ปล่อยตัวสิ สลับกันอยู่อย่างนี้แหละครับ เอาไปอยู่ด้วยกันด้วยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มทุบบล็อกแล้วนะครับ หายไป1บล็อกแล้ว อ้าว เหลือกันแค่คนละบล็อกนะครับ <laughs> เขาจะไปอยู่ด้วยกันไหม โอเค ไปไหนไม่ได้แล้วนะครับ ดีเลย เขาก็จะมาอยู่ในน้ำนะครับ นี่ ใครบอกมนุษย์แกนโลกไม่ถูกกับน้ำนี่เห็นไหม เขาก็อยู่ได้นี่ ไม่เสียเลือดด้วยนะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะรอดูว่า เขาจะสะอึกหรือเปล่านะครับ สะอึกในที่นี้ก็คือเขาจะขาดออกซิเจนหรือเปล่านะครับ ก็ ตอนนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผมขอปล่อยเพิ่มนะครับ นี่เห็นไหม <laughs> เราก็จะมาอยู่รวมกันอยู่ในน้ำนะครับ <laughs> ไปไหนไม่ได้นะ เพราะว่าโลกที่เราสร้างมีแต่น้ำนะครับ แดดออก ถ้าแดดออกแล้วเขาจะไปไหน ก็ไปไหนไม่ได้อยู่ดีอะ ตีพื้นด้านล่าง เดี๋ยวรอดูสักครู่หนึ่งนะครับ สัก5นาทีเนาะ ดูว่าเขาจะสะอึกหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณนาทีกว่าๆแล้วเนาะ ก็ยังไม่มีตัวไหนสะอึกนะครับ ว่าจะทิ้งไว้สัก5นาทีนะครับ แต่กว่ามันจะ คลิปมันจะนานเกินไปเนาะ ก็ ผมมองว่า คงจะไม่มีตัวไหนสะอึกหรอกนะครับ เนี่ย ก็คือปกติเนี่ยมนุษย์แกนโลกนะครับ มันจะไม่ถูกกับน้ำอยู่แล้วนะครับ เขาอาจจะไม่ได้สร้างตัวละครมาให้ขาดออกซิเจนในน้ำได้นะครับ ก็คือสามารถที่จะอยู่ในน้ำได้ตลอดนั่นเองนะ แต่ก็แปลกดีนะครับ มนุษย์แกนโลกถูกกับน้ำนะครับ ความจริงเขาก็ไม่ถูกนะ <laughs> แต่เขาไปไหนไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ อย่างที่บอกนะว่าคลิปนี้เป็นไอเดียของช่องต่างประเทศช่องหนึ่งนะครับ แล้วผมก็ไปยืมไอเดียเข้ามาทำนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ <laughs> มนุษย์แกนโลกนะครับ ถูกกับน้ำนะครับ ใครบอกไม่ถูกกับน้ำนะ ดีไม่ดีเขาอาจจะอยู่ในน้ำได้ตลอดเลยก็ได้นะครับ <laughs> คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ
พามพะรำพาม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 พะรำพามพามพะรำพามพามพะรำพาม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 พะรำพาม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 